บทที่3การมาเยือน สมุนไพรโทรหาพ่อของเขา เดซี่ยังคงโกรธและเธอไม่ได้ทะเลาะกับสามีเพราะความสบายใจของอัลเบิร์ต ทนายความหญิงไม่เข้าใจว่าทำไมสามีของเธอซึ่งฉลาดมาโดยตลอดกลับกลายเป็นคนโง่มากจนถูกหลอกด้วยเรื่องตลกที่น่าเบื่อ ล้อเลียนอนาคตของลูกชายสุดที่รักของเขา ในความเป็นจริงทุกคนพบว่ามันน่าสนใจที่เวทมนต์นั้นมีอยู่เฉพาะในตำนานเท่านั้น เนียถึงกับรบกวนอัลเบิร์ตเพื่อขอให้เขาทำเวทมนต์ให้เธอ ฉันจะไม่ทำ อัลเบิร์ตกางมือของเขาอย่างช่วยไม่ได้ อันที่จริงอัลเบิร์ตรู้คาถาบางอย่างอย่างแน่นอน เช่นคาถาแสงที่ง่ายที่สุด แต่หากปราศจากความช่วยเหลือจากไม้กายสิทธิ์ มันคงจะเป็นไปไม่ได้ดังนั้นอัลเบิร์ตจึงไม่พยายาม อย่างน้อยเขาก็จะไม่ลองทำต่อหน้าคนอื่น ไม่อย่างนั้นจะอธิบายยังไง เนียโลกนี้ไม่มีเวทมนต์เลยมันเป็นเรื่องโกหก เดซี่พูดอย่างจริงจังเธอไม่อยากให้ลูกสาวเต็มไปด้วยความคิดแปลกๆ อัลเบิร์ตจดหมายบอกว่าคุณสามารถนำสัตว์เลี้ยงไปโรงเรียนได้ คุณจะพาทอมไปโรงเรียนกับคุณไหม เนียไม่สนใจคำพูดของแม่เธอจึงอุ้มแมวขนสั้นแล้วเดินไปข้างอัลเบิร์ต ฉันจะไม่พิจารณาปัญหานี้จนกว่าฉันจะแน่ใจว่ามีเวทมนต์อยู่ อัลเบิร์ตพูดอย่างจริงจัง แน่นอนว่าคำพูดเหล่านี้มีไว้เพื่อเอาใจแม่เดซี่จริงๆ ตอนนี้เธอดูเหมือนระเบิดเวลาที่อาจระเบิดได้ทุกเมื่อ นกฮูกตัวหนึ่งบินเข้าไปในห้องนั่งเล่นผ่านหน้าต่างแอร์และทิ้งกระดาษแผ่นหนึ่งลงบนโต๊ะ บนกระดาษเขียนว่า ฉันจะไปเยี่ยมศาสตราจารย์มักกอนนากันเวลา 3:20 น. 3:20 น.อัลเบิร์ตหยิบกระดาษขึ้นมาดูนาฬิกาแล้วบอกนะว่า เหลือเวลาอีก1 นาที ดีมากฉันจะเปิดเผยกลอุบายของคนโกหกเหล่านั้นอย่างแน่นอน เมื่อถึงเวลา 3:20 น.เสียงกริ่งด้านนอกก็ดังขึ้น ครอบครัวแอนเดอร์สันมองหน้ากันและในที่สุดเฮิร์บแอนเดอร์สันหัวหน้าครอบครัวก็เปิดประตูและเนียก็เดินตามไป เมื่อเปิดประตูเฮิร์บก็พบหญิงสูงอายุคนหนึ่งยืนอยู่นอกประตูของเขา ศาสตราจารย์มักกอนนากัน ปรัชนีอัญประกาศคู่ เฮิร์บมองไปที่ผู้หญิงตรงหน้าอย่างสงสัย และพูดอย่างประหม่าโอเคเข้ามาหน่อยสิอัลเบิร์ตอยู่ในห้องโถงหากคุณสามารถพิสูจน์ได้ว่ามีเวทมนต์อยู่หรือไม่ เนียถาม นั่นคือเหตุผลที่ฉันมาที่นี่ ศาสตราจารย์มักเกิลเก่งมากในการรับมือกับเรื่องแบบนี้ เธอเคยเจอเรื่องคล้ายๆกันมาแล้วหลายครั้ง เขาพูดซ้ำสิ่งที่เขาเพิ่งได้ยิน อีกฝ่ายเรียกตัวเองว่ามักเกิลเหรอ มักเกิลเป็นคนธรรมดาที่ไม่รู้จักเวทมนต์ หลังจากที่มักกอนนากันเข้าไปในห้องนั่งเล่น เธอก็จ้องมองไปที่เด็กชายคนเดียวในห้อง สวัสดีคุณแอนเดอร์สัน สวัสดีคุณมักกอนนากัน อัลเบิร์ตมองดูแม่มดที่อยู่ตรงหน้าเขา รูปลักษณ์ของศาสตราจารย์มักกอนนากันแตกต่างไปจากในหนังจริงๆ แม้ว่าความทรงจำของเขาในเรื่องนี้จะคลุมเครือมากก็ตาม เราหวังว่าคุณจะสามารถพิสูจน์ได้ว่า การมีอยู่ของเวทมนต์ เดซี่มอบชาดำหนึ่งถ้วยให้กับศาสตราจารย์มักกอนนากัน แน่นอนโปรดดูสิ แม็กดึงไม้กายสิทธิ์ออกมาแล้วเคาะถ้วยชาจริงๆ นี่เป็นครั้งแรกที่อัลเบิร์ตเห็นเวทมนต์ เขาคว้าหนูสีเทาตัวน้อยอย่างสงสัย มันวิเศษมากเหรอ นี่คือเวทมนต์เหรอ ฉันจะไม่ยอมให้อัลเบิร์ตเสียเวลาเรียนรู้กลอุบายที่น่าเบื่อเช่นนี้ คุณคาดหวังให้เขากลายเป็นนักมายากลในอนาคต เดซี่ชี้ให้เห็นอย่างชัดเจนด้วยแรงผลักดันของทนายความ ด้วยความเคารพฉันกังวลเกี่ยวกับอนาคตของอัลเบิร์ตในโลกของคนธรรมดาที่มีประกาศนียบัตรจากโรงเรียนเวทมนต์ มันไม่ควรจะแตกต่างจากเศษกระดาษเลย หลักฐานก็คือว่าถ้าคุณออกประกาศนียบัตรจริงๆ คุณจะไม่สามารถหางานดีๆในโลกแห่งเวทมนต์สำหรับผู้สำเร็จการศึกษาจากฮอกวอตส์ทุกคนได้ ไม่ต้องกังวล ศาสตราจารย์มักกอนนากันอธิบาย หลังจากที่เดซี่เห็นเวทมนต์เธอรู้ว่าเธอไม่สามารถปฏิเสธการมีอยู่ของเวทมนต์ได้ แต่เธอยังคงวางแผนที่จะลองดูเป็นครั้งสุดท้าย อัลเบิร์ตฉันคิดว่าอีตันเป็นตัวเลือกที่ดีกว่า คุณต้องทำงานหนักเพื่อให้ได้มันมา คุณอยากเข้าสายการเงินทางที่ดีอย่าไปฮอกวอตส์ซึ่งพรสวรรค์ของคุณจะไม่ถูกใช้อย่างแน่นอน เฮิร์บมองภรรยาของเขาและถอนหายใจอย่างช่วยไม่ได้ เขารู้จักเดซี่ฉันไม่ต้องการให้อัลเบิร์ตไปฮอกวอตส์จริงๆ ลูกเอ๋ยคุณตัดสินใจเองได้เราเคารพการตัดสินใจของคุณ ด้วยความเคารพ แม็กกอนนากันพูดอย่างโล่งอกและอธิบายว่า ฮอกวอตส์สามารถสอนพ่อมดที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะถึงวิธีควบคุมและใช้เวทมนต์ได้ และครั้งหนึ่งหากเวทมนต์ดับลง มีสิ่งเลวร้ายเกิดขึ้น ดูเหมือนนะว่าฉันไม่มีทางเลือก อัลเบิร์ตอดไม่ได้ที่จะเลิกคิ้ว อันที่จริงเขาได้ตัดสินใจเลือกแล้ว แต่อัลเบิร์ต เดซี่อยากจะพูดอย่างอื่นอย่างไรก็ตามเขาถูกขัดจังหวะโดยเนีย มาดามฉันไปเรียนที่ฮอกวอตส์ด้วยได้ไหม เฉพาะเด็กๆที่อายุ 11 ปีและได้รับจดหมายเชิญจากฮอกวอตส์เท่านั้นที่สามารถเรียนที่นั่นได้ เนียคุณอายุยังไม่ถึง 11 ปีเลย อัลเบิร์ตเอามือลูบหัวพี่สาวมองศาสตราจารย์มักกอนนากันแล้วถามว่า ฉันจะไปซื้อของได้ที่ไหนแล้วตั๋วใบนั้นล่ะฉันจะนั่งที่ไหนรถไฟ นี่ถือว่าตกลงไหม ศาสตราจารย์มักกอนนากัลอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจด้วยความโล่งอกและบอกอัลเบิร์ตถึงเส้นทางโดยประมาณไปยังหม้อต้มรั่วว่า คุณคงเห็นมันได้อย่างแน่นอนแม้ว่าพวกมักเกิลรอบตัวคุณจะทำไม่ได้ก็ตาม มักเกิลหมายถึงคนธรรมดาที่ไม่เข้าใจเรื่องเวทมนต์แล้วเจ้าของบาร์ชื่อทอมส่วนเรื่องวิธีไปตรอกไดแอกอนก็ถามทอมได้นะ เขายินดีให้ความช่วยเหลือ ส่วนชานชาลาที่ 9 และเศษ3ส่วน4นั้นตั้งอยู่ที่ชานชาลาที่ 9 และ 3 ของสถานีคิงส์ครอสเมื่อผ่านกำแพงกั้นระหว่างชานชาลาที่ 10 แล้วคุณจะไปถึงที่นั่น การไปโรงเรียนเวทมนต์ด้วยรถไฟมันไร้สาระเหรอ เดซี่ เฮิร์บไอเล็กน้อยแล้วยื่นบันทึกให้ศาสตราจารย์มักกอนนากัลเพื่อหลีกเลี่ยงการพลาดข้อมูลสำคัญ แล้วเจอกันที่ฮอกวอตส์วันที่ 1 กันยายนคุณแอนเดอร์สัน ศาสตราจารย์มักกอนนากัลกำลังจะไปแล้ว ศาสตราจารย์คุณช่วยทำให้มันกลับเป็นรูปร่างเดิมได้ไหม อัลเบิร์ตชี้เมาส์ที่กลายเป็นถ้วยชา โอ้แน่นอน ศาสตราจารย์มักกอนนากัลโบกไม้กายสิทธิ์ และหนูก็เติมถ้วยชาอีกครั้ง หลังจากที่อัลเบิร์ตส่งอีกฝ่ายออกไป ศาสตราจารย์มักกอนนากัลก็ปรากฏตัวขึ้นและหายตัวไปทันที เธอหายตัวไปเหรอ เฮิร์บมองไปยังจุดที่ศาสตราจารย์มักกอนนากัลยืนอยู่อย่างไม่เชื่อสายตา พ่อพรุ่งนี้เราจะไปลอนดอนไหม อัลเบิร์ตถาม โอ้พรุ่งนี้ฉันจะไปช้อปปิ้งที่ลอนดอน เฮิร์บพูดอย่างว่างเปล่า ฉันก็อยากไปเหมือนกัน เนียพูดอย่างเย้ายวนพร้อมจับมือพ่อของเธอ รอไว้คราวหน้า อัลเบิร์ตส่ายหัวแล้วพูดว่า ฉันจะไปทำความคุ้นเคยกับสถานที่นั้นก่อน ฉันจะพาคุณกับแม่ของคุณครั้งหน้าแล้วกลับมาซื้อของขวัญให้คุณ อัลเบิร์ตน่ารำคาญมาก เนียโกรธแล้วจากไปพร้อมกับปัง อัลเบิร์ตยื่นมือไปทางเฮิร์บอย่างช่วยไม่ได้ หันหลังกลับและเข้าไปในห้องนั่งเล่น ยังมีเด็กตัวใหญ่และตัวเล็กในครอบครัวที่ต้องการความสะดวกสบาย